ปันปันบอกหน่อยว่าเราจะไปเล่นอะไรกัน
เราจะไปเล่นสไลเดอร์ยักษ์กันค่ะ
แปมแปมบอกเพื่อนๆหน่อยว่าเราจะไปเล่นอะไรคะ
สไลเดอร์ยักษ์ค่ะ What? เปิดแก้ปูให้หนูหน่อย
ออกมาเร็ว นอนลงมา เออ นอนลงมา เออ ออกมาไหม เดี๋ยวรอก่อนลูก ค่อยๆกระเถิบมาแล้วเอ้ย นอนลงมาเลย นอนลงมาเลย โอ้ เป็นไงบ้างแปมแปม
สนุกค่ะ
สนุกว่ะ ไปเลย เอาละครับ ตอนนี้ พ่อเปากับ ปันปันในวันนี้นะครับ เราก็จะมา ทำการรีวิวสระน้ำวนและสไลเดอร์ครับ ไหวไหมครับ รู้สึกว่าจะไม่ไหวนะครับ เกาะมาก่อน
ไม่ ก็มันไม่ไปอ่ะ
แต่ตอนนี้เรากำลังทวนน้ำอยู่เกาะแขนเอาไว้ เกาะไว้ เรากำลังจะไปเข้ากระแสน้ำตรงนั้น เดี๋ยวเหนื่อย เดี๋ยวมันเหนื่อยลูก เรากำลังจะไปที่สไลเดอร์มหากาฬ
ว้าว
สไลเดอร์ โอ้โห ตรงนี้มันเป็นน้ำตกนะครับ เรากำลังจะทะลุน้ำตกไป กำลังติดกล้องนะครับ
ปันกำลังติดกล้องนะคะ
มาดูกันว่าเป็นยังไง เท่มากเลยครับ ใช่แต่อันนั้นจมนะ
ลงเลย
อันนั้นเด็กจมนะ
เด็กเป็นใคร
เด็กเล็กอะจม แต่ว่าเด็กปันปันไม่จม
ปันปันไม่จม จริงจริงจริงไม่จมจริงๆ
มันหลอก
ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นไหมแม่หนูบอกแล้วว่าหนูไม่จมเชอะ
มันติดผิด ดำลงไปก็ได้นะครับ
แต่หนูยังไม่ได้
ใส่แว่น <laughs> ใช่ ลืมไป
ตามแล้วมันไปทางไหน
ก็เนี่ยลง แต่ว่าปันปันเขาขอเล่นตรงนี้ก่อน เพราะเขายืนถึง
พ่อหนูขอใส่แว่นหน่อย
ได้ลูก อันนี้แม่
แล้วก็ ไปสิจ๊ะ ไป โอ้พ่อดิ รู้ถึงใช่ไหม โอเค
ไปเลยครับ
ว้าว้า
เดี๋ยว
ตรงนี้มันดูถึงไหมดูสิ
ค่อยๆยืน
ถึงแล้ว
เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดนี้ไปนะครับแล้วก็สไลด์ลงมาตรงนี้นะฮะ
ถึงแล้ว
เป็นยังไง เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยนะ โอ้ย ลงมาได้เลย เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากเลยค่ะ
เดินขึ้นบันไดเนี่ยวิ่งได้ไหมครับ ต้องเดินช้าๆ โอ้ช้ามาก ครับ คราวนี้จะลองลงมาอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
ไม่ รอบแรกให้หนูต้องของหน้าตัวเองนะคะ
หนูลงก่อนนะ ไปเลย อันนี้เป็นเลนที่สองนะครับ
รอบที่สองคือถือกล้องส่องหน้าตัวเองนะ
พร้อมไหมฮะบอกเพื่อนๆด้วยเป็นยังไงบ้าง
พร้อมแล้วนะคะไปแล้วค่ะไปแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็เป็นอย่างนี้ตลอดเวลาว้า ตกจมูกค่ะ และลงมายัง
ปันปันเราเจออะไรข้างหน้า
น้ำตกนะคะ
เราจะลุยน้ำตกกันนะครับ เราจะลุยน้ำตกกัน โอ้โหผ่านมาได้แล้ว
ขอหนูตามตาม
ว้าว มืดตึบอะไรขนาดนี้ครับ
ไปเร็วๆนะคะ
เราจะออกจากน้ำตกแล้ว ตรงนี้มันเป็นสไลเดอร์ 3-4 ชั้น เราขึ้นไปชั้นบนสุดก่อน ไปมันจะร้อนนิดนึงนะครับ
จะร้อนมากเลย
ไม่นิดแล้วครับ ถึง
ถึงว่า อุ้ยถึงอ่ะ
ถึงฮะ
อุ้ยพ่อ
ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะได้
ได้เหรอคะ
แต่ว่าพอถึงข้างล่างหนูจะยืนไม่ถึงนะ อย่าเลย
ถึงจริงเหรอ จริงแน่นะ
พ่อลงแล้วนะ เป็นไงบ้าง
นี่ค่ะ
เร็วไหม มาแล้วครับคราวนี้เราก็มากับแป๊บแป๊บนะครับ
เริ่มรายการหน่อยแล้ว น้ำเนี้ยมันจะตื้นมากนะคะ
ไม่ตื้นค่ะไม่ตื้นมากค่ะ มาทางนี้ครับ
ไม่ตื้นมากแต่ก็
ว่ายมาหาพ่อเร็วจะชนหินแล้ว ตรงนี้เขาเรียกว่าสระน้ำวนมันก็จะวนไปเรื่อยๆ
วนแล้วมันจะวนกลับมาได้เหรอ
มันจะลอดใต้สะพานด้วย วือวือ แปมแปมว่ายมาหาพ่อ โอ้โห เก่งมาก เก่งมากเลยครับผม นี่ไงนี่คือ อันที่เราเคยเล่นมานะฮะสไลเดอร์นะครับ มันก็อยู่ข้างในนี้ เราจะขึ้นแล้วนะครับนั่นคือทางขึ้นของเรา นี่ไงเขาปิดแล้วลูกปิดพอดีเลย
พรุ่งนี้เจอกันนะ ที่เปิด9 โมงเช้านะคะ ตัวเองกินข้าวเสร็จแล้วลงมานะ โอเคนะ
พี่เขานัดกับพี่ ไว้แล้วตื่นมาแต่เช้าบ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ครับ
แต่อย่าลืมกินข้าวก่อนนะ
ต้องตื่นแต่เช้าไปกินข้าวนะ อุ้ย
วันนี้พี่ปันปันสนุกมากเลยนะคะได้เล่นน้ำวนนะคะไม่รู้ครั้งต่อไปจะเป็นไงเดี๋ยวเราไป ดูกันแต่ว่าตอนนี้ดูไม่ได้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะ3อย่างนะคะ บ๊ายบายรอบๆนะคะ รอบๆนะคะ